กรณีนี้ค่ะเป็นกรณีที่เด็ก 11 ขวบปู่ย่าเขาอ้างนะว่าหลานน่ะดื้อชอบออกไปเที่ยวนอกบ้านบ่อยก็เลยต้องล่ามโซ่ไว้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนบอกกันได้ไหมทำไมต้องถึงขั้นล่ามซ่งล่ามโซ่
แล้วมีการเฆี่ยนตีด้วยนะคะ
อุ๊ยอันเนี้ยอยากติดตามแล้วว่าทำไมเนี่ยคุณปู่คุณย่าเขาทำแบบนั้นนะคะ
ใช่ค่ะโดยเรื่องราวนี้นะคะวันที่ 1 สิงหาคมค่ะเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและช่วยเหลือเด็กหญิงวัย 11 ปีค่ะซึ่งมีผู้ใช้ Facebook นะคะก็ตั้งชื่อว่าไม่รู้ลืมแล้วได้ทำการโพสต์คลิปร้องเรียนในกลุ่มค่ะลำปลายมาศตลาดนัดออนไลน์ว่ามีเด็กหญิงเนี่ยถูกล่ามโซ่ไว้ในบ้านโดยมีปู่กับย่าของเด็กเป็นคนควบคุมแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยแหละตีหลานตัวเองพร้อมข้อความว่าขออนุญาตแอดมินนะครับหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะครับตาใช้ความรุนแรงเกินกว่าสมควรเหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลหนองคูอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะจากการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงก็พบว่าเด็กหญิงวัย 11 ปีปัจจุบันเนี่ยเรียนอยู่ชั้นป.4 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะในอำเภอลำปลายมาศก็เล่าว่าปู่กับย่าเนี่ยใช้โซ่ล่ามที่ขาทั้งทำโทษด้วยการเฆี่ยนตีแล้วก็ใช้มือเนี่ยบีบคอจริงๆด้วย
อืม ค่ะ
สาเหตุนะคะก็บอกว่าปู่กับย่าเนี่ยไม่ให้ออกไปเล่นกับเพื่อนบางครั้งหนูอยู่คนเดียวก็อยากไปเล่นกับเพื่อนบ้างเพราะว่าหนูเนี่ยเหงาแต่พอเวลาออกไปเล่นแล้วกลับมาบ้านปู่กับย่าก็จะใช้ไม้เนี่ยแหละตีหนูแล้วก็มัดเอาไว้บางทีก็บีบคอด้วยหนูเจ็บหนูกลัวบางครั้งก็ขู่ว่าถ้าแกะโซ่ออกแอบออกไปเล่นจะเอามดแดงเนี่ยมากัดตอนนี้เนี่ยหนูไม่อยากจะอยู่ปู่กับย่าแล้วนะไม่อยากจะอยู่ด้วยแล้วเพราะว่ากลัวมากเลยค่ะ
อุ๊ย ค่ะ
เรียกว่าทางด้านปู่กับย่านะคะก็เรียกว่าบอกว่า ยอมรับนะว่าได้ใช้โซ่เนี่ยล่ามหลานจริงแต่ว่าอ้างว่าหลานเนี่ยเป็นคนขี้ดื้อคือแบบหนีเที่ยวตอนที่ปู่กับย่าเนี่ยต้องออกไปทำงานข้างนอกพูดตักเตือนยังไงก็ไม่ฟังแอบหนีเที่ยวไปเล่นข้างนอกอยู่เรื่อยๆก็เลยต้องล่ามโซ่หลานเอาไว้เพราะไม่อยากให้หลานเนี่ยหนีเที่ยวกลัวจะเป็นอันตรายบางครั้งเนี่ยกลับมาตอนค่ำมืดถ้าหลานไม่ดื้อก็คงไม่ทำแบบนี้ยืนยันนะคะว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าเป็นห่วงหลานเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เด็กเพราะพ่อแม่เนี่ยแยกทางกันและที่ผ่านมาค่ะหลานเนี่ยเคยถูกชายอายุประมาณ
โอ้
45 ปีรู้แค่ชื่อเล่นว่าเลิฟหลอกล่อพาไปซื้อขนมแล้วก็พาไปกระทำชำเรามาแล้วก็เกรงว่าเวลาไม่อยู่หลานจะถูกหลอกไปกระทำแบบนั้นอีกจึงจำเป็นต้องล่ามโซ่เอาไว้ค่ะนายช่อนะคะพ่อค้าขายไก่ย่างอยู่บริเวณทางเข้าออกบ้านเนี่ยก็กล่าวด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาปู่กับย่าเนี่ยก็ทำโทษหลานบ่อยครั้งเนื่องจากดื้อตอนแรกเนี่ยก็ไม่อยากจะยุ่งนะว่าเพราะเป็นเรื่องในครอบครัวแต่หลังๆเนี่ยเริ่มมีการใช้โซ่เนี่ยล่ามขึ้นมาผูกติดกับเสาบ้านไว้ตนเห็นแล้วเนี่ยสงสารค่ะก็เลยบอกให้ลูกชายเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วโพสต์เพื่อขอให้หน่วยงานรัฐนะคะเข้ามาช่วยเหลือแม้ว่าเด็กจะดื้อเป็นไปตามวัยแต่ก็ไม่ควรจะกระทำรุนแรงขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ
ทางด้านนายสุวรรณประเสริฐนายกอบต.หนองคูก็บอกว่าหลังจากทราบเรื่องนะคะก็มีการรีบลงพื้นที่มาตรวจสอบก็พบว่ามีการล่ามโซ่ดังภาพจริงนะคะส่วนปู่กับย่าก็ยังให้เหตุผลเดิมว่าหลานเนี่ยดื้อกลับบ้านค่ำมืดอะไรต่างๆกรณีดังกล่าวค่ะทางอบต.ก็จะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อให้ความช่วยเหลือเด็กไม่ให้ถูกกระทำแบบนี้อีกเบื้องต้นก็ทราบว่าทางบ้านพักเด็กจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะรับเด็กไปอยู่ในความดูแลก่อนและจะหาทางช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
ค่ะ